1 2 3 4 5 6หมุนอีกครั้งหนึ่ง1 2 3 4 5 6 shoulder 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 2ชุด1 2 3 4 5 6 1 2 3ผู้ชายถอยหลัง หมุนออก ขึ้นไปแล้วก็ hand to hand ผู้หญิงถอยเท้าฝา4 5 6 1 2 3 4 5 6 2ชุดเอานับกันเองนะชุดอ่ะ3ชุด
ออกเตรียมออก
ประกบมือกันต่างคนต่างหมุน4 5 6อ้าวเตรียมสไลด์เลย จับมือไว้เลย